เอาเลยครับผม สวัสดีกันด้วยนะครับ กลับกันมาอีกครั้งกับ Dragonball Z Dokkanbattle นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดกาชา paikuhan LR ตัวใหม่กัน เป็นตัวที่ไม่น่าจะมาเปิดและไม่น่าจะเป็นการเสียเพชรให้กับมันเลย แต่ต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้นะครับ ขึ้นชื่อว่ามันคือตัวดูดเพชรของ DarkplayZ ฮะ ออกง่ายๆได้ไหม นะครับ ขอ LR สักตัวหนึ่งอะไรแบบนี้ เพราะว่าข้างตู้เนี่ยโกฮังภาคนาเมกที่มัน Exchange กับพิกโกโลได้เนี่ย ผมก็ยังไม่มีนะ แล้วก็อยากได้ด้วยตัวมันเก่งใช้ได้อยู่เหมือนกัน ก็เลย ขอ paikuhan แล้วก็โกฮังเด็กนาเมกเนี่ย จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ส่วนที่เหลือไม่ต้องพูดถึงครับ ตัวละครข้างตู้ทั้งหลายนี่คือ ส่วนใหญ่ก็ดาวลุ้งหมดแล้วนะ เอาจริงๆนี่ผมสามารถเปิดจนผมแลกได้เลยนะ แต่แบบเพชรกูมันจะหายหมด <laughs> เพชรผมมี 555 เมตรโอ้โหเลขสวยจังเลยนะ ก็ ไปเดี๋ยวเราไป เปิดกาชากันเลยดีกว่านะครับ ไปแบบเร็วๆดอกแรกไม่ต้องอะไรเยอะ เปิดดูเชิงกันไปก่อน ว่าเป็นยังไงฮึบ แอนิเมชันอะไรครับ โอเค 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 ไป ค่อยๆดูกันไปก่อนครับ นิดหน่อยปล่อยผ่านเนาะจังหวะนี้ ดูทรงเหมือนจะไม่มีอะไรดีเท่าไหร่ครับ แม่งอย่ามาฉาบินกับโกเทน กูต้องรู้สึกยังไงเนี่ย ไป แต่ว่า มันก็จะมีโปรโมชั่นที่หลอกคุณเหมือนเดิมนะครับ ที่ว่าถ้าเกิดว่าเปิดครบ2 multi เนี่ย multi ต่อไปมันจะการันตี feature นะ แต่ว่าการการันตี feature มันก็ค่อนข้างจะ มันการันตี feature แต่ feature มันมี LR แค่3ตัว เอาอะไรอ่ะ โอ้โหแอนิเมชันมึงแม่ง ไป แต่ผมไม่รู้ว่ามันพูดอะไรบ้างนะครับอันนี้ผมไม่ได้ฟังเสียงในเกม ท่านผู้ชมจะได้ฟังเสียงในเกมแค่ท่านเท่านั้น แต่ว่าผมไม่รู้เรื่องเลยเลย กระจกแตกหนึ่งทีอีกนะเวนมึงไง ใกล้ตัวเกินลุงนะครับ จริงๆเนี่ยมา อย่างนี้นี่ มันจะให้กูแลกให้ได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> มาอย่างนี้เนี่ย เอาตัวเกินลุงมาให้กูแบบนี้ ไปครับ ก็150แหละ ไปเร็วจังเนาะทุกคน ผมว่ามันเร็วไปหน่อยวะที่จะแบบรีบเปิดรีบไปแบบเนี้ย รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ พี่ paikuhan มาหาผมหน่อยเถอะ อยากได้จริงนะเนี่ยไม่ใช่พูดเล่นนะจัดทีมรอแล้วเนี่ย นะ มา อย่าเพิ่งเสียขวัญนะครับ มารอบนี้มันอาจจะออกก็ได้การันตี feature ผมจะลองดูว่าไอ้การการันตี feature ของเกมเนี่ย มันจะเป็น LR ให้ผมสักครั้งไหม ไม่แน่ก็อาจจะมาก็ได้นะ ไป feature การันตี ขอแอนิเมชัน LR ออกเลย คุณลินบินเดี่ยวครับ แน่นอนอยู่แล้วว่ามันเป็น feature การันตีนะครับ แต่ว่า โอ้ยเซนโอมาได้ไหมอะเซนโอมาช่วยผมทีดิ เซนโอไม่ก็มิติโลเซ่ก็ได้มาช่วยผมทีผมไม่ไหวแล้ว แม่งไม่น่าจะออก LR ดูทรงอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็น LR มันควรจะเป็นแบบ มิสเตอร์ซาตานบินไม่ก็เบโตอะไรมาอันนี้แม่ง มันคือแอนิเมชันของตัว feature เลยอะ ซึ่งมันเป็นตัว feature SSR แน่ๆเลยดูทรง โอ้โหตัวเกินลุงแม่งมาแบบเยอะมาก LR กูหายหมดเลย ผมว่าน่าจะใช่แล้วอันนี้ไม่น่ารอดครับ LR หายครับผม นั่นไงซูเปอร์ไคโอเคน เดี๋ยวผมไปตั้งนี่ก่อน ผมไปตั้ง paikuhan ทั้งทีมก่อนนะ ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยมาเอาทั้งทีมเลยแล้วกันเผื่อมันจะเป็นการ ทำให้พี่ paikuhan เห็นว่านี่แกสะสมคอลเลกชันของฉันอย่างนั้นเนี่ย ฉันต้องออกให้แกแล้วล่ะ โคตรบ้ามา full team paikuhan มีคนไหนอีกไหม ไม่มีแล้วอ่ะมันน้อยเกินอ่ะ มันต้องเอาร่าง ASR มาซึ่งผมไม่ได้เก็บร่าง ASR paikuhan ไว้เลยเชี่ยเอ้ยนี่จัดให้ทั้งทีมนะดูรวมพลตัวแบบกาชาตัวสีแดงตัวสีเขียวตัวฟรี Super Strike ก็ยังมานะครับ ไงเปิดต่อครับผมท่านผู้ชมครับก่อนผมเปิดส่งพลังให้ผมด้วยนะครับภายใน3วินี้แล้วเราจะไปกัน3 2 1ฮึบ มิติโลเซ่จงมา ให้มันจบๆที่รุ่นเรา ขอดีๆโกฮังพิโกโร่ครับผม feature นะฮะไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่อ่ะอยากได้แบบ เซนโอ ยังไม่ใช่ฮะ อยากได้การันตีที่มันจบๆไป จากใจเลยนะไม่ ซูเปอร์ไซย่าอย่างเดียวอีก มันมาแบบ ดูไม่น่าออก LR จริงๆอะเนาะแอนิเมชันพวกเนี้ย คาดหวังยากอยู่นะ ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ครับ LR มา LR โกฮังภาคนาเมกก็ได้นะจริงๆอยากได้เหมือนกันนะยังไม่ได้เลยเนี่ย8ผมมันออกตัวท้ายได้ไงวะ โอ้โห feature แม่งมาอีกแล้ว ไปคูฮัง พี่ไปคูฮังเล่นผมหนักว่ะ ไปอีกรอบหนึ่งให้มันติดต่อกันไปเลย เกลือก็เกลือซ้ำไป มาดี มิสเตอร์ซาตานก็ได้โอ้มีบูมาแต่มิสเตอร์ซาตานล่วงครับผมจบแล้ว แม่งมันจะไม่ออก LR สักตัวจริงดิตู้ Legendary Summon นะเว้ย LR ในตู้ที่มันอยู่ทั้งหลายทั้งแหล่ก็ไม่มาสักคนเลยหรือไง feature LR ก็หาย อะไรวะเนี่ย ไปครับ เราไปดูเหรียญกันนะว่าเหรียญเราแลกได้เท่าไหร่ สภาพไม่เหี้ยมาก สภาพโคตรเหี้ยเลย ชิบหายแล้วไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย เหลือ300แล้วสภาพกู ผมไม่อยากยืมเพื่อนนะทุกคน จะให้กูยืมเพื่อนทุกตัวเลยหรือไงวะ มาดิ มาเหอะ อันนี้เป็น multi การันตี feature นะครับ ขอ feature LR เนี่ย3ตัวเนี้ยได้ไหม รู้นะว่า feature ในตู้มันเยอะมาก แต่แบบ เป็นไปได้ไหมที่ผมจะมีสิทธิ์ได้ LR feature กับเขาน่ะ โอ้โห feature มันเยอะจริงว่ะ 1 2 3 4 5 6 7 7ตัวที่ไม่ใช่ LR แล้วไอ้3ตัวนี้แม่งเป็น LR ยากมากเลยนะ แต่ว่า ชึบ มาเลยครับ พี่ paikuhan ครับ ปรมาจารย์โลกหน้า มาหาผมเถอะ ผมเล่นขนาดนี้แล้วเนี่ย มิสเตอร์ซาตาน LR กูมาแล้วว่ะ ในที่สุด คลิปนี้กูก็ได้ LR กลับบ้าน แต่ขอ LR feature ได้ไหม เซนโอลงมา เอาล่ะ ลุ้นเข้าไปครับ ลุ้นหนักเข้าไปครับ ตัวอะไรครับผม มันเป็น feature อะเนาะ มันต้องเป็น LR feature ดิ ถ้าอย่างเงี้ย โอกาสได้ paikuhan มันก็ระดับหนึ่งนะ ถ้าไอการมาของมิสเตอร์ซาตานมันคือ LR feature แต่ถ้ามันคือ แอนิเมชัน LR ในระหว่างทางจะแย่มากเลย ตัวที่2ครับผม ตัวที่3ครับผม เฮ้ย เฟกเอา paikuhan เดี๋ยวนะ มันการันตีมันต้องเป็นตัวท้ายดิ แต่ได้แล้ว ได้ตัวที่ผมต้องการแล้ว ผมได้โกฮัง โกฮังนาเมก LR นะครับ อันนี้เป็นตัว feature แต่มันการันตีตัวท้ายไม่ใช่เหรอวะ ตัวที่4 อย่าบอกนะว่ามีของแถมตัวท้าย ตัวที่5แล้วครับ ตัวที่6นะฮะ ตัวที่7นะครับผม ไป ใกล้ละ 9 สุดท้าย paikuhan จงมาเถอะ ฉันน่ะ รับรู้ได้แล้วว่านายกำลังจะมา เฮ้ย มึงอีกแล้วเหรอ ไอ้ที่การันตี feature กูแม่งเอาไอ้ตัวนี้2ตัวแล้วนะซูเปอร์ไคโอเคนเนี่ย บางทีอ่ะ ที่มันออกยากอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องของความที่มันยังลึกไม่พอเว้ย มันต้องลึกมากกว่านี้คุณเคยเห็นมีมคนขุดเพชรปะแบบคนนึงแม่งขุดมาใกล้เต็มแล้วอ่ะ ใกล้เจอแล้วแล้วแบบแม่งล้มเลิกซะก่อนอ่ะ เฮ้ย ผมว่าผมกำลังเป็นคนที่กำลังพยายามที่จะขุดเจอเพชรเว้ย กูบอกเลยว่า อย่าหยุดแค่นี้ไปต่อครับเพื่อเพชรในตมของเรา แล้วเข้ามาไงจนได้ครับเข้ามาแล้วรอบนี้เข้ามาโอ้โหรวมบ้านรวมญาติอันนี้มัน ไม่ใช่ดิ อันนี้ไม่ใช่ขอแบบเมื่อกี้17บินมาด้วยได้ไหม <laughs> โอ้โหโกคูเด็ก แย่แล้ว เราจะต้องขุดเพชรต่อไปนะครับอย่าเพิ่งล้มเลิกนะฮะขุดต่อไปเพื่อเจอเพชรนะครับ โอ้โห แม่งระหว่างทางมันก็เงียบเนาะ มาดิ มา ขุดเพชรต่อไป เพื่อ paikuhan นี่คืออาการหน้ามืดนะครับทุกคนดูไว้ครับ เบต้าฟิวชั่นปะ ไม่ฟิวอะ โอ้โหโกคูเด็กอีกแล้วไอสัตว์ สนุกเลยมึงทีนี้ สนุกเลยอะ ระหว่างทางโอเค เจอตัวเกินลุงครับ นี่ก็เกินลุงครับ มันน่าจะให้ผมเอาการันตีป่ะวะอย่างเงี้ย เหลือ100 เมตรแล้วอะทุกคนจาก500อะมันตีนี้การันตีฟีเจอร์ครับและชายคนนั้นก็คือ paikuhan ครับกับแอนิเมชั่นมิติโลเซ่ครับ พูดทุกรอบไม่เจอสักรอบเลยครับ เบกาต้าต้องฟิลแล้วอย่างเงี้ย มันไม่ได้นะเว้ย ยังไม่ฟิลอีกเหรอ โอ้ my god ทำไมอะ ทำไมฟิวชั่นยากจัง อีกรอบนึง ไอ้เหี้ย กูอยากได้ paikuhan กูผิดอะไรเนี่ยไม่เอ้ย ตัวที่3ออกตัวเกินลุงมาให้บ่อยๆได้ไหมครับ ผมอยากได้ตัวเกินลุงแล้วตอนนี้ผมไม่อยากได้ใครแล้วอะ ดูทรงผมต้องแลกแล้วล่ะจริงนะมันมาครึ่งทางแล้วครับ โอ้ยวีเดียวว่ะ โอ้ my god ผมบอกเลยว่า ผมจะแลก paikuhan ครับทุกคน ท่านผู้ชมฟังผมไว้นะ ผมจะแลก paikuhan เว้ย ผมจะแลก paikuhan ผมจะแลกให้ได้ผมไม่สนนะ ผมจะข้ามตู้ Golden Week และผมจะแลก paikuhan โอเคป่ะ อย่างน้อยถ้าเป็นตัวพวก Golden Week อะถ้าจะแลกใช่ไหมแลกการันตีมันน่าจะต้องถึง400เหรียญนะมันคือตู้คู่ใช่ไหมไม่รู้มันจะใช้200เหรียญเหมือนตู้อย่างนี้ไหมแต่ผมคิดว่าไอการแลก200เหรียญเนี่ยมันจะเป็นตู้ธรรมดาแบบนี้แหละพวกเหรียญแดงกับเหรียญเหลืองเนี่ย ดังนั้นไปเอาให้หมดในคลิปนี้ไปเลยจะได้รู้ว่ากูมันดวงซวยขนาดไหนแล้วก็บ้าบ้าขนาดไหนที่เปิดล่า paikuhan จนเพชรหมดตูดแบบนี้ เพื่อขุดเพชรในตม เฮ้ย LR ออกครั้งเดียวจริงดิ จะจนเอาจนหมดเลยใช่ไหม LR ออกรอบเดียวเนี่ย เอาเรื่องจังวะ อยากได้แอนิเมชันเบโต้บ้างครับผม วิดีโอมาแล้วครับ 3 SSR แล้วเนี่ย อุ้ย มึงเกินลุงเหมือนกันนะเพื่อน <laughs> ขอบคุณที่มาเว้ยจะได้แลกเหรียญเพิ่มว่ะ มันเอาตัวเกินลุงมาให้ผมเพิ่มเหรียญทุกคน ไปเว้ย มันเพิ่มความเข้าใกล้กับ paikuhan ไปเรื่อยๆไงเหรียญมันเกินเหรียญมันกำลังมาแล้วมันใกล้200เหรียญแล้วครับ เนี่ย ไปเลย ไปให้สุดแล้วหยุดที่แลกเหรียญครับ200ครับ น่าต้องไปเปิดนอกรอบอีกสักหน่อยแล้วก็ค่อยแลกมาทำคลิปรีวิวอีกทีหนึ่ง นะ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้าคุณอยากดูคลิปรีวิวเร็วๆอ่ะผมต้องทำยืมเพื่อนก่อนเว้ย เชี่ยเอ้ย โคตรบัดซบเลยว่ะ อนาถเชี่ย เกินลุงมาเอาเกินลุงมาสวย yes ได้ตัวเกินลุง yeah โอ้โหโคตรเหี้ยเลย เปิดไปครึ่งพันนี้ LR ออกตัวเดียว paikuhan กูไม่ออกชิบหายแล้ว ทำไมสภาพเป็นอย่างนี้วะ Golden Week จะมานะเว้ยอีกแค่ไม่กี่วันนี้500เพชรกูหายหมดเลยโอเค ก็เดี๋ยวผมค่อยไปทำดาวลุงตัวที่มันยังไม่ลุงนะครับผมแค่ยังไม่ได้ทำเฉยๆ ก็น่าจะได้อยู่แหละ ได้เหรียญนี้มาอีก6เหรียญ แล้วก็เดี๋ยวมีวิสแล้วก็ตัวนี้อีก6แล้วก็เหรียญจากตรงนี้อีก30อีก20เฮ้ยพอปะเนี่ย พอปะเนี่ยต้องเอาตัวเกินลุกมาให้กูบ่อยๆแล้วอย่างเงี้ยตอนนี้ผมมี140เหรียญแล้วเป็นไง เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่เอาเรื่อง ก็ตามนั้นครับคลิปนี้ต้องขอตัว ลาไปก่อนละกันก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับใครที่อาการเหมือนกันหรือว่า หลง paikuhan จนหน้ามืดเหมือนผมนะครับก็ไม่เป็นไรครับคุณมีผมคอยอยู่ข้างๆไม่ต้องห่วงหรือว่าใครที่ไม่ได้เปิดหนักเข้าผมแล้วเกลือน่ะก็ไม่เป็นไรครับผมเป็นหัวผู้นำทีมให้เดี๋ยวผมเป็นลีกเองเพราะว่ากูเปิดจน <laughs> กูเหมือนกูไม่สนชีวิตแล้วว่าชีวิตการบริหารเพชรกูจะเป็นยังไงอ่ะ คือมันรู้ตั้งแต่แบบกูเป็นที่อะไรของกูเนี่ยแต่ก็นั่นแหละครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อย จริงๆอ่ะอยากทำรีวิวของตัวเองมากกว่าไงไม่อยากยืมเพื่อนอ่ะ แต่เหมือนว่าต้องยืมเพื่อนไปก่อนอ่ะไอ้เหี้ยแม่งแย่ว่ะนะครับก็ไปแล้วครับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วจริงๆเจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยจะได้ เอากำลังใจที่ว่ามารอฟาร์มเพชรเปิด paikuhan การันตีนะครับ เจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม